สวัสดีครับ อีกปัญหาหนึ่งของโรคกระดูกที่พบบ่อยก็คือปัญหาปวดบริเวณของส้นเท้านะครับหรือว่าปวดบริเวณของรองช้ำนะครับท่านที่มีปัญหาปวดส้นเท้าหรือปวดรองช้ำเนี่ยก็คือว่าเวลาตื่นมาตอนเช้าปุ๊บก้าวลงเตียงก้าวแรกปุ๊บเนี่ยท่านจะมีอาการปวดบริเวณของส้นเท้านะครับหรือว่าเวลาเดินปุ๊บหรือว่านั่งนานๆพอลุกขึ้นยืนปุ๊บเนี่ยจะเวลาเหยียบลงไปปุ๊บเนี่ยท่านจะมีอาการปวดตรงบริเวณของส้นเท้า ปัญหาของอาการปวดส้นเท้าคืออะไรนะครับก็คือถ้าเกิดท่านดูในรูปตรงนี้นะครับก็คือว่าจะมีการอักเสบของบริเวณของเส้นเอ็นที่บริเวณของส้นเท้าตรงนี้ นะฮะพอมีการอักเสบของเส้นเอ็นปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เวลา ย่ำเท้าก้าวแรกหรือว่าเหยียดก้าวแรกก็จะมีอาการปวดมากอันที่1นะครับอันที่2คือนอกจากมีการอักเสบของบริเวณของเส้นเอ็นแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการอักเสบของบริเวณกระดูกข้อต่อตรงบริเวณของตรงนี้ได้นะครับก็ทำให้มีอาการปวดบริเวณของส้นเท้าได้ อันที่3ก็คือว่าชั้นไขมันนะครับไอ้ตรงบริเวณของส้นเท้าตรงนี้บริเวณของตรงนี้มันมีการบางตัวลงมาพอชั้นส้นเท้าตรงนี้มีการบางตัวลงมาปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลา เดินนานๆนะฮะหรือว่าท่านยืนท่านที่ต้องยืนนานๆหรือว่าเดินนานๆเนี่ยเดินช้อปปิ้งไปเที่ยวต่างประเทศไปฮ่องกงไปอะไรไปช้อปปิ้งทั้งวันเนี่ยหรือว่าท่านที่ยืนนานๆเนี่ยยืนขายของยืนขายน้ำยืนขายอะไรต่างๆนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ไขมันตรงนี้บางลงแล้วก็มีการอักเสบของบริเวณของส้นเท้าตรงนี้ได้พอมีการอักเสบของส้นเท้าไอ้ผิวหนังตรงนี้บาง ชั้นไขมันตรงนี้บางลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้มีการเส้นเอ็นตรงนี้ยึดตึงนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางในการรักษาเรื่องของ ปวดส้นเท้าหรือว่าพังผืดฝ่าเท้าอักเสบเนี่ยแนวทางในการรักษาอันที่1ก็คือทานยาลดอักเสบนะครับอันที่2คือการบริหารสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบริหารก็คือฝึกยืดเส้นเอ็นตรงนี้เอ็นร้อยหวายนะฝึกยืดเอ็นร้อยหวายการฝึกยืดเอ็นร้อยหวายทำยังไงนะครับก็คืออันที่1เนี่ยก็คือว่าท่านพยายามทำโดยการเอาขาข้างที่ปวดเนี่ยไว้ด้านหลังนะครับก้าวไว้ด้านหลังนะครับอันที่2คือว่าเอาขาข้างที่ไม่ปวดเนี่ยไว้ด้านหน้านะครับอันที่3งอเข่าข้างที่ไม่ปวดลงไปด้านหน้าและพยายามยืดขาข้างที่ปวดให้ตึงนะฮะพยายามย่อลงไปมันก็จะทำให้เอ็นร้อยหวายเนี่ยมีการยืดออกมาได้นะครับถ้าเกิดจะให้ดีก็เอามือเหยียดแล้วก็พิงกำแพงไว้นะครับมันก็จะเป็นการยืดเส้นเอ็นร้อยหวายเนี่ยให้ออกมาได้ดีพอยืดออกมาได้ดีปุ๊บอาการปวดก็จะลดลงได้นะครับ อันที่1อันที่2ก็คือการรับประทานยาลดการอักเสบลดปวดนะครับ อันที่3ก็คือในเมื่อเราทราบว่าอย่างหนึ่งพยาธิสภาพอย่างหนึ่งที่เกิดก็คือว่ามีการเกิดการบางตัวของชั้นไขมันตรงนี้สิ่งที่ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเครื่อง ที่จะช่วยรองนะฮะรองเป็นคล้ายๆเป็นลมนะฮะลดแรงกระแทกเป็นที่สวมใส่นะฮะที่สวมใส่ตรงบริเวณของข้อเท้าเพื่อลดแรงกระแทกโดยตรงต่อบริเวณของเส้นเอ็นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด ทานยาแล้วปรับพฤติกรรมแล้วออกกำลังกายแล้วไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีการฉีดยานะครับสเตียรอยด์หรือว่ายาลดการอักเสบที่บริเวณของพังผืดเส้นเอ็นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดฉีดยาแล้วทานยาแล้วไม่ดีขึ้นอีกวิธีการหนึ่งก็คือการใช้ shock wave นะครับการใช้เครื่อง shock wave เนี่ยในการ ปล่อย shock wave เนี่ย เพื่อลดการอักเสบและลดอาการปวดตรงบริเวณของส้นเท้านี้ได้นะครับการรักษาส้นเท้าได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำหนักตัวนะครับอย่าน้ำหนักตัวมากถ้าน้ำหนักตัวมากก็จะทำให้มีแรงตรงบริเวณของส้นเท้ามากอันที่2ถ้าเกิดมีการตึง ของเส้นเอ็นบริเวณข้อเท้าก็ให้ยืดออกนะครับ ลดการอักเสบโดยการทานยา แก้ปวดลดอักเสบได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำหนักนะครับครับผมสำหรับเรื่องของส้นเท้าสวัสดีครับ